ส้มอีกเช่นเคยครับผมนะ มาสิมาอีกแล้วอู้หูอังเปาจัดไปเต็มเต็ม
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมม้าม่วงคนเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะ วันนี้ก็มาจัด Fortune OX หรือว่าปวดทองนั่นเองครับผมนะจัดไปเลยครับผมที่ทุน100ครับผมนะ เบ็ดเริ่มต้นที่5 บาทครับผมไปเลย30รอบเทรด เอาเปิดมาแล้วครับผมนะโดดไปแล้วผม มีอะไรหรือเปล่าส้มมาแล้วครับผมตัวแรก โอ้ยเกลือครับผมนะส้มไม่ได้ มาแล้วโอ้โห ทองมาแล้วแบบนี้สวยงามหรือเปล่าโอ้ยไม่ได้เช่นเคยครับผม อะไรวะ เอาทองจัดไป โอ้โหเรียบร้อยดีผมรับไปเลยเต็มเต็มครับผมนะทองมาแล้ว เงินรางวัล super mega ต้องมาแล้วแบบนี้450เบาๆ มันต้องมาแล้วโอ้โหสวยงามครับผม โดดไปเลยแบบนี้ โดดไปแล้วสิครับผมนะสิจงไว้เห็นหยัง จงไว้เห็นหยังโอ้โหป่าตัดมาครับผม มาสิมามาสิมาโอ้โหอะไรวะ ส้มจัดไปคุณรีบครับผมนะ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห เจ็ดที่รับเลยเงินรางวัล super mega 250เบาๆ เชดจัดไปเลยครับผมก็เงินนะครับผมนะ อะไรวันนี้ เชียที่มีเลย โอ้โหโดดมาไหมแบบนี้โดดมาไหม เปิดมาแล้วครับผมโอ้โหถุงเงินไม้แตกนะครับผมนะ โอ้โหได้ส้มมาลูกเดียวเพื่ออะไรครับเนี่ย ไม่มีเลยครับผม เจที่อะไรวะ โอ้โหเกลือ เกลือครับผมเกลือยาวๆเลยแบบนี้ โอ้ยอะไรวะ เช็ดเคสวยงามกันเป็นเลยผม อ้าวทองสวยๆเช่นเคยครับผมนะ โอ้โหทองสวยงามกับอ่างเปล่ามาผมมารีบ รีบหน่อยสรี จัดไปเลยผมนะเพิ่มเบ็ดไปเลยที่ครับผมนะเพิ่มเบ็ดไปสนามสิครับผม10 รอบเบาๆเทสไปก่อน ทองมาแล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยดีสิครับผมนะ รับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโต609เบาๆคอนยิวเลย โอ้โหมาหรือเปล่าแบบนี้ โดดมาอีกแล้วครับผม โอ้โหถุงเงินมาหรือเปล่าแบบนี้ไม่มีเลยครับผมนะ เจทีถุงเงินกับทองไปแบบนี้โอ้โหแตกทั้งทองทั้งถุงเงินครับผมนะ มาแล้ว รับไปเลยกับเงินรางวัล660เบาๆ เชดเค เอาโดดไปอีกเช่นเคยเปิดมาปลาทัดตัวแรกครับผม มีอีกไหมโอ้โห หมาผมส้มแบบนี้มีหรือเปล่าไม่มีครับผมนะ อะไรวะ โอ้โหกล่องเงินสวยๆแบบนี้ต้องแตกนะครับผมโอ้โหได้ส้มมาแทน เป็นไปได้ไงผมไม่เป็นไรอังเปาปลอบใจเข้าไปคูณ10โอ้ยส้มอีกเช่นเคยครับผมนะ มาสิมาอีกแล้วโอ้โหอังเปาจัดไปเต็มเต็ม รับไปเลยครับผมคูณ10อังเปาครับผมนะ เช็ดกี้เงินรางวัล super mega ก็มา3,000เบาๆ อะไรวะ อ้าวจัดไปอังเปา โอ้โหสวยงามกันเป็นเลยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตอีก900 ริวริวริวยังมีตรอผมอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อยดีครับผมเพิ่มเบ็ดไปเลยครับผมมา10ไปอีก10รอบครับผม ทองสวยงามกันเป็นเลยครับผมนะ 7K เงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับผมนะ ตามบริสมอังเปล่า มาอีกหรือเปล่า เช็ดเคแล้วไง ทองกับปลาทรัดสวยๆผม อ้าวจัดไปเลยครับผมนะกับทอง รับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโต 1,500 เบาๆ ริวริวริวโอ้โหยังมีอีกครับผมส้มปลาทรัดแล้วก็อังเปล่า จัดไปอีกเบาๆ10รอบครับผม กำลังหมันกำลังหมัน เคสแบบนี้ต้องโดดไปแล้วครับผม มาแล้วครับผมโอ้โหลายมันคือเกินไปครับผมนะอังเปาต้องมาแล้วแบบนี้ โอ้โหอังเปาก็ไม่ได้ผมนะเกลืออีกเช่นเคยส้มต่อมาเลยนะพี่น้อง โอ้โหส้มก็ไม่มา อ้าวเรียบร้อยดีครับผมนะถุงเงิน เงินรางวัลก้อนโต 1,100 ถุงเงินกับทองเบาๆครับผม เชดเค อ้าวทองมาหรือเปล่าเรียบร้อยดีครับผมนะ โอ้โหรับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโต 1,000 นะครับ ริวริวริวอ้าวจัดไปอีกหรือเปล่าครับผมนะโอ้โห ผมเคยขอจบไปซ้ำนี้ดีกว่าผมนะซ้ำนี้ก็แตกหมื่นไปแล้วผมนะก็มาว่ากันไปก่อนนะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามม้าม่วงด้วยนะครับผมมื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีจ้า